ออกบ่ก็ ออกออกวะ ออกวะ ออก ออกวะที ศูนย์หกสี่ออกวะ ออก ออกเออ
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
ฟัง มานี่
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า
ห้าเก้า
แปดแปดศูนย์
คนละทีบ
หนึ่งห้าเก้า
มึงมึงไปแล้ว
ไปครั้งนะคะ
ตกวัดคักๆมึง
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เอาหน้ามาดู
เลขที่ออก แปดแปดศูนย์
เลขออกยัง
ล่างเก้าสอง
เก้าสอง
บนหนึ่งห้าเก้า
ศูนย์หกสี่คือหยัง มันอยู่ใส่
ไปถามเจ้าพ่อเบิ่งตัว มันคือหยัง
ศูนย์หกสี่คือหยัง บอกเลขว่าถืออย่างนี้ต้องเอาไปไหว้วัด มา
ไป
พอมันอนุญาตแล้วไปไหว้วัด
ไปมึง
บอกเดี๋ยวบอกพี่น้องไว้หยังเกาะ ศูนย์หกสี่
คาบกระดาษอย่างดี
ครับกระดาษยังดีศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
เลขออกหยังบ่นี่บ่ต้องมาบีบน้ำตา
คน เส
ต้องมาบีบน้ำตา
คน เพื่อน
ไปอยู่วัดเลยมา
ไปมึงไป
ไปอยู่วัดเลย
ไป ไป
ไป
ว่าตัว ว่าละตัว
มา ป๊าดเหลือเงินก่อนสุดท้ายมาทุ่มกับมันนี่
ตุบเลย
ตุ๊บ กูบ่เหลือเงินจักบาทแล้วกูบ่ได้กินมึงก็บ่ต้องได้กินละมื้อนี้ ไป ไปอยู่วัด
ตายมึง สมน้ำหน้าแน่ ศูนย์ หอดแล้ว
พอแล้ว จะเป็นเด็กวัดโลดเมื่อนี้เป้าตัง
ตาย <laughs> สมน้ำหน้า
บอกเลขก็บ่ถือ
มาแล้วมันที่ตุบมา
บ่สร้างประโยชน์หยัง ซะของอยู่ห้อง ม้างของ
อืม
เงินสิซื้อหัวอาหารให้ก็บ่มีแล้วไป จะเป็นเด็กวัด บ๊ายบาย <laughs> ศูนย์แทนอ ปล่อยวัดแล้วโหด
อืม